สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 3 มกราคม 2567 นะครับ มื้อนี้หลังจากปีใหม่มาแล้วนะครับ ก็พามาอัปเดตฟักทองนะครับ 40 วัน ซึ่ง 40 วันนี้ก็ สามารถผสมเกสรได้แล้วนะครับ ซึ่งเจ้าของสวนเพิ่นก็ได้ผสมเกสรแล้วประมาณ 4 มื้อแล้วนะครับเฮาก็เลยมาเบิ่งนะครับ แล้วก็เพิ่นก็ผสมครับมาเบิ่งฟักทอง ที่เพิ่นผสมยามมื้อเช้าเนาะครับ มื้อนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นผสมเป็นมื้อที่ 4นะครับ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็ผสมยามมื้อเช้าครับมาเบิ่งเฮามาเบิ่งตอนนี้ก็ตอนมาเบิ่งตอนบ่ายแก่ๆนะครับ เจ้าของสวนเพิ่นก็บอกว่า ผสมแต่ดึกๆครับประมาณตี 4เพิ่นว่า นี่ก็มาอัปเดตให้เบิ่งครับ เพื่อเป็นแนวทางว่าการปลูกฟักทองนั่นนะครับ เจ้าของสวนเพิ่นมันสิเอาไว้ สังเกตดีๆว่าจะ ประมาณ เครือละหน่วยนะครับ เพื่อสิให้มันได้ลูกใหญ่ จะหน่วยงามๆครับ ฟักทอง ครับ มีทุกเครือนะครับ แนมไปแล้วก็ สวยงามครับ เบิ่งแล้วสบายตา ตัวนี้เพิ่นเอาไว้2หน่วยนะครับ สงสัยจังหน่อยสิก็คือ สิถามเพิ่นก่อนครับว่าเพิ่นเป็นหยังคือไว้2หน่วย สวัสดีครับกำลังเฮ็ดหยังอยู่ครับนี่
อ๋อสวัสดีครับผม อ๋อกำลังเก็บ ลูกฟักทอง ลูกที่มันอยู่เครือแหนงนะครับผมเฮาสิเก็บออก มันสิแย่งอาหารของเครือหลักครับ
อัน ผมเห็นบางเครือก็คือจังมี2หน่วยครับ
อ๋อ เฮาสิเก็บไว้เพื่อเลือกครับ
โอ้เก็บไว้เพื่อเลือกนะครับ
ครับกะว่าเฮาผสมติดแล้ว กะว่าถ้ามันติดทั้งสองหน่วยแล้ว
โอ้
เฮาก็เลือกไว้หน่วยใดหน่วยหนึ่งครับ
ตัวไหนมันสมบูรณ์สุดเนาะครับเนาะเฮาก็เลือกหน่วยนั้นเนาะ
ครับ ครับ
เพื่อบ่ให้มันแย่งการเจริญเติบโตเนาะครับ
แม่นครับ
กำลังงามครับ อันผมสังเกตว่าบ่มีเกสรตัวผู้เลยนะครับนี่เฮ็ดจังไดนอนี่คือเอาเกสรตัวผู้มาแต่ทางใดนอ
ตัวนี้ไปยืมจากสวนอื่นมาครับเนื่องจากว่า มันเป็นหมากแรกของเครือ เป็นหน่วยแรกของเครือนะครับ ดอกตัวเมียที่ยังบานบ่ทัน ครับช่วงนี้ถ้าอยากได้หมากแรกก็ต้องไปเอาดอกตัวเมียจากสวนอื่นมาผสมเอาครับผม
ดอกตัวผู้เนาะครับเนาะบ่แม่นตัวเมีย
อ๋อครับ
<laughs> ดอกตัวผู้ดอกตัวผู้
แม่นครับถ้าอยากได้หมากแรกก็ไปเอาดอกตัวผู้จากสวนอื่นมาผสม
เห็นแต่เกสรตัว เนี่ยนะครับ อันผสมแล้วหรือเปล่าครับนี่
ก็ คาดว่าสิ ผสมอีกจัก2 มื้อครับ ครับ
รวมๆทั้งเบิดนี่ผสมจักมือครับ
ประมาณสัก บ่ให้เกินอาทิตย์หนึ่งครับ
บ่ให้เกิน
คาดไว้ตั้งเป้าไว้ว่าสิบ่ให้เกินอาทิตย์หนึ่งครับ
บ่ให้เกินอาทิตย์หนึงนะครับเนาะเพราะว่ามันบ่เกิดบ่พร้อมกันเนาะ
แม่นครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าตกไปโดนกว่านั้นเดี๋ยวมันสิใหญ่บ่ทันครับ
โอ้พาไปเบิ่งงามๆครับบัดนี้ ก็ครับผมก็สำหรับผู้ใดที่ อยากปลูกฟักทองนาแล้งนะครับ หลังจากสินให้นาให้นาหน้าแล้วนะครับก็ อย่าปล่อยให้ที่หน้ามันว่างเปล่านะครับเอามาทำประโยชน์โดยการปลูกฟักทองนะครับ เพื่อทำเงินนะครับแล้วก็ พื้นที่เฮาก็บ่ได้ว่างเปล่าแล้วก็มันเป็นการบำรุงดินอีกทีนึงนะครับ เบิ่งที่ละครับมัน มีแต่งามๆ แสดงว่าเพิ่น ก็สิประมาณ2 มื้อแล้วครับก็คงจะ ผสมเสร็จนะครับ สำหรับสวนนี่ย้ำอีกทีนึงนะครับเพิ่นเป็นการเฮ็ด ครั้งแรกนะครับ เป็นครั้งแรก ในการทำสวนฟักทองนะครับ แล้วก็ ก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณต้นเดือนธันวาคมมันถือพายุ กว่ามันสิฟื้นตัวนะครับ ครับแต่ก็ตามสูตรนะครับ ประมาณ40 วันนี่ก็สามารถที่จะ ผสมได้แล้วนะครับ ต่อไปเพิ่นก็สิ เฮาก็สิมาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ว่ามันสิ หลังจากเพิ่นผสมแล้วประมาณ มันสิหน่วยใหญ่ส่ำใดนะครับ